สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำโต๊ะกลางนะครับ โดยที่ขาของเขานี่จะตัดเอียงองศานะครับ อ่า โดยที่ไม่มีการเข้าเดือยเลยนะครับ แต่จะเป็นการใช้อ่าน็อตเกลียวปล่อยนะครับ เป็นตัวยึดประกอบนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆอ่าชาว ดี ไอ วาย มือใหม่สามารถทำได้นะครับ และในทางเดียวกันก็จะมีการแนะนำการใช้จิ๊กตัดมุมตัดองศาไปด้วยนะครับ โดยวัสดุที่ทำจิ๊กนั้นก็มาจากวัสดุที่เพื่อนๆสามารถหาได้นะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเส้นที่ผมได้ทำการ layout ไว้กับขาโต๊ะแล้วนะครับ เป็นเส้นอ่าองศานะครับ ว่าจะเราจะตัดให้ขาเอียงแค่ไหนนะครับ เราก็ลากเส้นไว้นะครับนะ เป็นใช้ดินสอนะครับ เป็นตัวลากนะครับ อาจจะลางๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาไปเข้ากับจิ๊กนะครับ ที่ผมทำไว้ ตอนนี้ผมก็ได้เอาขาโต๊ะนะครับ ผมเอาไป เอาไปติดตั้งกับจิ๊กที่จะตัดองศาแล้วนะครับ โดยที่นะครับให้เส้นที่เราได้ลากตัดองศาไว้นะครับ สิ้นสุดที่ขอบไม้ของจิ๊ก ตัดองศาของเรานะครับ นะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นจะอยู่ตรงจุดสิ้นสุดของอขอบจิ๊กพอดีนะครับ นะครับ เส้นที่เราลากไว้นะครับ ที่ขาโต๊ะนะจะตรงกับ ตรงกึ่งกลางใบเลื่อยพอดีนะครับนะ เป็นการตัดองศานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่เป็นขาโต๊ะนี่นะครับ ผมก็จะทำการตัดองศานะครับ โดยใช้ฉากที่สามารถปรับองศาได้นะครับ ตั้งองศาที่เราต้องการแล้วก็ เลเยอร์เส้นลงมาที่ขาโต๊ะ แล้วก็นำไปตัดที่อ่าจิก ตัดองศาที่เราทำไว้กับอ่าแท่นเลื่อยได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าจิกที่ผมทำขึ้นมานะครับนะ เอาตัวขาโต๊ะนะครับ วางนะครับ วางให้ให้สนิทกับรั้วนะครับ โดยจะทำอ่าตัว stopper นะครับ ก็เป็นองศา ตัว stopper นี่ หน้ารับจะต้องเป็นองศาเดียวกันนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเอียงอยู่นะครับ ครับ แต่อันนี้ผมตัดตัดไปแล้วนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็กำลังจะทำตัวผนังนะครับเนาะ จะต้องตัดองศานะครับ เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ อันนี้ก็ เป็นขามันนะครับทะแยงนะ ส่วนผนังนี่จะต้องทำ มุม สี่สิบห้า องศานะครับ เราก็จะใช้มุมฉากแบบนี้นะครับ เป็นตัว กำหนดมุม สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ layout เส้นนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ ลากเส้นลงไปที่ชิ้นงานแล้วนะครับ แล้วก็ ตัดนะครับ เวลาตัดแล้วก็ จะมีจิกนะครับ ตัดองศา สี่สิบห้า องศานะครับ ติดกับแท่นเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็ ให้ระดับเส้นนะตรงกับขอบใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ทำการเข็นสไลด์แท่นเลื่อยได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นมุม สี่สิบห้า องศานะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำโต๊ะกลางนะครับ แบบขาตัดเอียงองศาแบบนี้นะครับ โดยที่ใช้อ่าน็อตเกลียวปล่อยเป็นตัวยึดนะครับ ก็คิดว่านะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ